อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวปืน Shadow Demon แล้วกันนะ เพราะว่าเห็นคนอื่นแบบเล่นกันจังครับปืนนี้ฮะ มาเลย อือหือเดี๋ยวกันนะ ยิงไปฮะ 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 ไม่โดนนะโดนฮะแต่มันไม่ตาย ไม่บุกมาฮะ ผม reload กระสุนก่อนแล้วกัน เฮ้ยสวัสดีฮะ Nether ตุ๋ยตุ๋ย <laughs> เรียบร้อยนะ first blood ก่อนละกันนะฮะ มันต้องมีแบบ tactic ในการแบบสู้นะฮะ มาเลย มาไม่เอ่ย ไม่มานะเอ้ยเข้ามาละเข้ามาละอืโดนนิดนึงฮะ มา ปืน Shadow ฮะ อืตายเลย รอเกิดฮะรอเกิด โอเคสามสองหนึ่งศูนย์ Shadow M ปะทะกับปืน Shadow ธรรมดานะฮะ <laughs> ปืนนี้คือ M นะที่ผมใช้เนี่ย นี่ไงลั่นหัวไปนะฮะ ได้แก้แค้นด้วยอ่าผมใช้กระสุนสี่แล้วละกันนะกระสุนสี่มีโคตรเยอะ <laughs> นะโคตรเยอะเลยปืนนี้ฮะ ด้านหน้ามีคนปะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงลั่นหัวอีกแล้ว <laughs> นะฮะสองตาติดเลยนะฮะ สองหนึ่งศูนย์ไป เขาต้องมาทางเดิมนะฮะต้องระวังละ นี่ไงมามาจริงด้วย <laughs> มาจริงด้วยนะโดนโดนอีกแล้วนะฮะเรียบร้อยสามคิว คนนี้คือแบบ step ดีมากๆเลยนะฮะต้องระวังแล้ว <laughs> เขาเล่นเก่งอยู่นะ โอเคฮะมาที่เดิมเลย สวัสดีนายลั่นหัวอีกแล้ว <laughs> ลั่นหัวอีกแล้วนะฮะสวย มา สองหนึ่งศูนย์ ทางนี้ฮะ นั่นไงเจอละเขาแอบนี่ป่ะ ยิงไปยิงไปยิงไปโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่เจ็บหนักอยู่ฮะคนนี้อือหือ ถักถากนะถักถาก <laughs> มาเลยเพื่อนอุ๊ยอือหือตายแล้วปืน Nether มันยิงทะลุได้ฮะปืน Nether ต้องระวัง มาแก้ตัวใหม่ฮะ ชึบ เฮ้ยตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะจริงจังละจริงจังละอือตายฮะ ลั่นหัวด้วย ผมต้องจริงจัง gaming ซะแล้วตานี้ <laughs> นะฮะ มาหรือเปล่า ไม่มานะฮะมามาด้านหน้าฮะ อือถอยก่อนถอยก่อนลงก่อนแล้วกันนะฮะ ต้องระวังละ ต้องเปลี่ยนแผนละ ด้านหน้าเขาแอบอยู่นั่นไงมาละ โดนอยู่ฮะยิงไปฮะไล่ยิงเลยอือโคตรเจ็บฮะ Nether ยิงเจ็บมากอ่ะ โอ้ยิงเจ็บมากๆนะปืน Nether ถ้าเกิด เอ็ม สามสิบเก้า นี่แบบยิ่งเจ็บนะปืน Nether อ่ะ โดนอยู่ฮะ ผมจะอยู่กำแพงหนึ่งแล้วกัน <laughs> step กำแพงหนึ่งแล้วกันนะฮะงานนี้ กำแพงสองคือไปปั๊บตายเลยเอ้ยเข้ามาละสวัสดีฮะ อืมนี่ไงล่ะ กว่าจะโดนนะฮะ ก็ชนะไปนะฮะเย่ อีกสักตาหนึ่งดีกว่านะเริ่มเกม ชิปเข้ามาแล้วคนเดิมเลยฮะคนเดิมเลย <laughs> โอ้ยหืมยิงหัวผมละคนนี้ เย้ยยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนเลยโอ้ปืนธรรมดาเนี่ยฮะ <laughs> ผมยิงไม่โดนเลยอ่ะเมย let's go let's go ไปกันเลย มาหรือเปล่า เขามาฮะตัวนิ่งก่อน มาบุกแล้วแล้วกัน อืมแก้แค้นไปนะฮะ โอเคฮะ ผมจะไม่ปาระเบิดนะคลิปนี้นะฮะเพราะว่าฝั่งนั้นคือเขาไม่ปาระเบิดไง ผมจะไม่ปาแล้วกัน นะฮะผมจะให้เกียรติเขาไงคนนี้ฮะเล่นดีมาก เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วอืมลั่นหัวไปนะฮะเกือบไปแล้วโอ้ยิงโคตรเจ็บเลยไอ้ปืนนั้นน่ะ สองหนึ่งศูนย์นะเขายิงคมมากเลยนะ มาหรือเปล่าไม่มาฮะเอ้ยเขามาเขามาละเขามาละหลบก่อนกำแพงหนึ่งแล้วกัน กำแพงสองกำแพงหนึ่งนะฮะกำแพงหนึ่งกำแพงสองสามคิวนะฮะ อ่า โอเคสองหนึ่งศูนย์ มาหรือเปล่ากำแพงหนึ่งดีกว่านะสเต็ปกำแพงหนึ่ง อือหือเจ็บอยู่ผมนี่แหละเจ็บ <laughs> ตายเลย <laughs> นะฮะเมย เขาเล่นกำแพงสองอ่ะ โอเคฮะ มาหรือเปล่า มาละมาละกำแพงสองแก <laughs> กำแพงสองฮะ เป็นกำแพงสามว่ะนี่ไงล่ะได้แก้แค้นไปนะฮะ โอเคมันมันมันมากคลิปนี้มันนะมันแบบมันจริงๆอ่ะ ไม่เหมือนคลิปอื่นๆที่ผ่านมาฮะ คลิปนั้นคือแบบเกรียนนะคลิปอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยอือลั่นหัวเลยฮะปืนนี้อีกแล้ว เมย ไปฮะ ชิป ยิงเช็คก่อนยิงคูก่อน ยิงคูไปฮะ เอาโดนด้วย นิดนึงฮะทักทาก ขับมาแล้วกำแพงสองฮะ มาเลยเพื่อน อือหือยิงไม่โดน เยอะให้ตายเลยฮะ เมย โอเคฮะมา สนุกมากๆเลยตานี้ มาหรือเปล่า หืมเข้ามาละ หลบกันฮะ ยิงไปยิงไปตอดตอดเลือดไปฮะกำแพงหนึ่งนี่แหละไปเข้ามานี่ฮะ เข้ามาไวมากฮะ ยิงตอดเลือดปืนพกแล้วกันนี่ไงล่ะปืนไดโนเสาร์นะฮะยิงโคตรน่ารักอะเสียงอะเสียงปิ้วปิ้ว <laughs> นะฮะ ยิงไปยิงไปยิงเช็คฮะ ยิงตอดเลือดอือหืออุ้ยเจ็บหนักเกาะหายไปแล้ว <laughs> เกาะผมหายไปแล้ว นี่ไงลั่นหัวไปนะฮะ เกือบไปแล้วก็ชนะไปนะฮะเย่โอ้โหโคตรมันเลยฮะในคลิปนี้มันมากๆเลย มาฮะผมว่าผมต่ออีกแล้วกัน <laughs> มันดีฮะคลิปนี้โคตรจะมันนะฮะ รอฮะรอรอ loading ฮะ loading โคตรนานเน็ตช้าเน็ตกากนะฮะ ผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะอยู่แล้วนะฮะ โอเคเราจะมาต่ออีกแล้วกันสักตาหนึ่งนะฮะ มาอีกตาหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้คือประมาณแค่ห้านาทีเองอะมันสั้นเกินไปนะฮะ เริ่มเกมได้ คนเดิมเลย <laughs> คนเดิมอีกแล้วนะฮะ คนนี้แบบเล่นมันมากอะ กับแพงหนึ่งนะ ขอคือกำแพงสอง ตบกัน มาหรือเปล่าเพื่อน นี่ไง first blood ก่อนเลยแล้วกันนะลั่นหัวด้วยนะฮะ มาสองหนึ่งศูนย์ let's go มาหรือเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วชิปหลบ ยิงฮะ ยิงยิงหลบหลบ ตอดเลือดไป อือหือ ยิงทะลุมาเลยฮะคนนี้ ปืนเดิมอีกแล้ว <laughs> ปืนนี้อีกแล้วนะเพื่อน เขาน่าจะเล่นแบบถนัดปะ หลบกันฮะ เจ็บอยู่อื้อหือผมก็เจ็บอยู่ฮะ <laughs> ตายเลย มา สองหนึ่งศูนย์ มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ยมาสิเพื่อน ผมมาสิเอ้ยเขาโผล่มาแล้วนะฮะ ยิงทะลุไปเลย โอ้เจ็บอยู่โอเคฮะได้แก้แค้นไปเกือบละเกือบตายฮะยิงคมมากนะคนนั้นน่ะโคตรคมเลย อือหือหลบก่อน เดี๋ยวก่อนนะจริงจังเงียบๆฮะเงียบๆขอเงียบก่อน เข้ามาละ อือหือ โอเคฮะสองคิวเกือบไปแล้ว มา let's go ฮะ โคตรจริงจังอะคลิปนี้แบบจริงจังมากอะนะฮะ โหโดนอีกฮะผมอือหือยิงคมโคตรคมนะฮะ มาสองหนึ่งศูนย์ไปฮะ มาได้เปล่าเพื่อนผมเปลี่ยนแผนแล้วกัน ผมบุกเลยฮะบุกไว้เลย บุกไว้ฮะตานี้สวัสดีฮะเฮ้ยปืน เอ็ม โฟร์ ด้วย <laughs> ปืน เอ็ม โฟร์ นะฮะนี่ไงล่ะ แกแค้นไปนะฮะปืนนั้นแบบมันยิงได้กากมากครับปืน เอ็ม โฟร์ อ่ะ Let's go ฮะ Let's go เข้ามาละ ปืนเดิมอีกแล้วเหรอ นะฮะ หลบได้ฮะหลบได้นี่ไงสองคิวนะฮะผมเปลี่ยนแผนเลยนะฮะ ไปฮะ แผนเดิม บุกไป ยิงไปฮะยิงไปฮะยิงไปฮะนี่ไงสามคิวนะฮะย่อไปย่อไปก็ชนะไปนะฮะเย้ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยละกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย